สวัสดีครับ ครับวันนี้เรามา อัปเดตกันเกี่ยวกับงบนะครับที่ออกมาช่วงเมื่อวานนี้แล้วก็จนถึงเมื่อเช้านี้นะครับวันนี้ผมอยากจะถือโอกาสมาอัปเดต เกี่ยวกับผลประกอบการในไตรมาส 2 ของหุ้นในกลุ่มพลังงานและก็ปิโตรนะครับซึ่งผมมี ทั้งหมด 5 ตัวนะครับที่อยากจะมาเล่าให้กับทุกท่านนะครับก็ขออนุญาตเริ่มจากตัวแรกเลยก็คือตัวไทยออยล์นะครับซึ่งประกาศงบออกมาเมื่อวานนี้ก็คือได้กำไรมีกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ 2,500 ล้านบาทนะครับหรือคิดเป็นต่อหุ้นก็คือ 1.2 บาทต่อหุ้นนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับไตรมาสที่แล้วเนี่ยเขาขาดทุนอยู่ที่ 13,700 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับซึ่งผลประกอบการอันนี้เนี่ยก็ in line กับที่เราประมาณการนะครับแต่ถ้าดูจากที่ consensus ทำเนี่ยก็คือจะต่ำกว่าที่ตลาดคาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14% นะครับเราลองมาดูไส้ในกันนะครับว่าผลประกอบการของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็คืออันแรกเลยคือตัว ค่าการกลั่นเนี่ยในไตรมาส 2 เขาได้ 1.4 เหรียญนะครับก็ดีขึ้นจากไตรมาสแรกที่ 0.1 เหรียญนะครับซึ่ง 1.4 เหรียญนี่เรียนตรงๆว่าก็ยังถือว่ายังอ่อนแออยู่นะครับยังถือว่ายังต่ำอยู่นะครับ ตัวที่เป็นตัว ในแง่ของการ turn จาก 0.1 เหรียญในไตรมาส 1 มาเป็น 1.4 เนี่ยตัว drive หลักๆเลยก็คือ crude discount นะครับเนื่องจากว่าราคาน้ำมันตอนไตรมาส 2 เนี่ยลงมาลึกนะครับก็เลยส่งผลให้ไทยออยล์เนี่ยสามารถซื้อน้ำมันได้ในราคาถูกกว่าราคา benchmark ของดูไบนะครับก็คือติดลบเนี่ย crude ติดลบจากดูไบเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4-5 เหรียญแล้วแต่ชนิดของ crude นะครับแต่ถ้าไปเปรียบเทียบกับตอนไตรมาส 1 เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเป็นบวกนะครับก็คือต้องจ่ายแพงกว่าดูไบเนี่ยประมาณ 2-4 เหรียญแล้วแต่ชนิดของ crude นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในแง่ของ Q on Q เนี่ย ราคา crude ที่ไทยออยล์ซื้อเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาต่ำกว่าดูไบ ในแง่ของถ้าเปรียบเทียบกับไตรมาส 1เนี่ยเยอะเลยนะครับก็เลยส่งผลให้ค่าการกลั่นเนี่ยฟื้นตัวนะครับจาก 0.1 เหรียญในไตรมาส 1 มาอยู่ที่ 1.4 เหรียญนะครับแต่ถ้าเราไปดูตัว spread จริงๆ ที่กลั่นน้ำมันแล้วเอาออกมาขายเนี่ย ต้องเรียนว่าไตรมาส 2 เนี่ย แย่กว่าไตรมาส 1นะครับก็อย่างที่เราทราบกันก็คือผลกระทบจากเรื่องโควิดแล้วก็ผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องล็อกดาวน์นะครับเนื่องจากการบริโภคน้ำมันก็หดหายหมดนะครับ ก็เลยส่งผลให้ crack spread ตัว spread ของค่าการกลั่นเนี่ยมัน drop ลง Q on Q นะครับ อันนี้ก็เลยส่งผลให้การ run ของโรงกลั่นเนี่ย drop ลงด้วยนะครับเพราะว่าไทยออยล์เนี่ย run อยู่แค่ 98% ในไตรมาส 2 ถ้าเปรียบเทียบกับไตรมาส 1เนี่ยอยู่ที่ 111% นะครับ อันนี้ก็ในส่วนที่เป็นฝั่งโรงกลั่นนะครับอีกมีอีกตัวหนึ่งก็คือเนื่องจากราคาน้ำมันเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าเป็นขาขึ้นมาตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วก็มาจบที่เดือนมิถุนาเนี่ยแต่เนื่องจากตอนเดือนเมษาเนี่ยน้ำมันลงไปลึกมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราดูทั้งไตรมาสเนี่ยก็เลยยังจะมี stock loss อยู่นะครับซึ่งตัว stock loss เนี่ยไทยออยล์ book อยู่ที่ 1,400 ล้านบาทนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับไตรมาส 1เนี่ยเขามี stock loss อยู่ที่ 10,000 กับ 700 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ส่งผลให้ไตรมาสนี้เนี่ยก็เลย มี bottom line นะครับกำไรอยู่ที่ 2,500 ล้านนะครับพอดีเมื่อวานนี้เนี่ยทางไทยออยล์ก็มีการจัด conference call ให้กับนักวิเคราะห์ด้วยนะครับก็เลยอยากจะถือโอกาสอัปเดตในแง่ของ Outlook ด้วยเลยนะครับก็คือ Outlook เนี่ยตอนนี้ถ้าดูจากค่าการกลั่นก็ต้องถือว่ายัง weak อยู่นะครับแล้วก็ตะกี้ที่เรียนไปเกี่ยวกับเรื่อง crude discount เนี่ยที่เป็น crude ที่ติดลบจากดูไบเนี่ยนะครับซึ่งเขาสามารถซื้อได้ในราคาถูกเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเริ่มขยับขึ้นมาเหนือดูไบนะครับอยู่ที่ประมาณเหนือดูไบอยู่ที่ประมาณ 70 เซนต์นะครับนั่นหมายความว่าไตรมาส 3 นี้เนี่ยตอนนี้เราเห็นตัว spread ก็ยังไม่ดีนะครับ spread ก็ยังไม่ดีราคา crude ก็ขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของค่าการกลั่นเนี่ยจะยังคง weak อยู่นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าทั้งหมดนี้เนี่ยภาพไม่ได้แย่กว่าที่เรามองไว้นะครับก็คือผมคิดว่าตลาดเนี่ย price in เรื่องนี้ไปแล้วนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง run rate เนี่ย การ run โรงกลั่นเนี่ยในไตรมาส 3 คาดว่าจะ run อยู่ที่ 98% นะครับก็คือใกล้เคียงกับไตรมาส 2 นะครับ คำแนะนำของเรากับหุ้นไทยออยล์ก็คือเรายังคงแนะนำซื้อนะครับอันนี้เรา มีราคาเป้าหมายอยู่ที่ 48 บาทนะครับก็ผมอาจจะเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวไทยออยล์ก็คือถ้าดูจริงๆเนี่ย ตัวค่าการกลั่นดูเหมือน weak แต่เราเชื่อว่ามัน price in แล้วนะครับตอนนี้demand มีการโชว์ว่ามีการค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่เนื่องจากว่าเรามีตัวสต็อกน้ำมันอยู่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยยังไม่ได้ไปช่วยให้ส่งผลไปถึงค่าการกลั่นนะครับแต่เชื่อว่าไตรมาส 4 เนี่ยถ้าทุกอย่างเข้าสู่ภาวะที่ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราเชื่อว่าการจะเห็นการฟื้นตัวของค่าการกลั่นในไตรมาส 4 นะครับก็เลยอันนี้คือผลประกอบการตัวแรกนะครับ ตัวที่2นะครับก็คือตัว IRPC นะครับ IRPC เนี่ย เรามีการ downgrade หุ้นตัวนี้เนี่ยเป็น sell ตอนที่เราทำ preview นะครับเนื่องจากว่าเรามองว่าตัว IRPC เนี่ยจะมีผลประกอบการขาดทุนนะครับในไตรมาส 2 แล้วก็ในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้เนี่ยเรามองว่ายังเหนื่อยนะครับเพราะเนื่องจากว่า ค่าการกลั่นเขาเนี่ยก็ต้องเรียนว่าต่ำกว่าตัวอื่นนะครับอย่างไทยออยล์เนี่ยได้ 1.4 เหรียญนะครับ IRPC ได้ 1.3 แล้วก็อย่างไตรมาสที่แล้วเนี่ยไทยออยล์ได้ 0.1 IRPC ติดลบ 0.9 นะครับก็จะสังเกตได้ว่าการฟื้นตัวเนี่ยของค่าการกลั่นของเขาเนี่ยก็ยังช้ากว่าตัวอื่นนะครับก็ส่งผลให้ไตรมาส 2 ของ IRPC เนี่ยประกาศงบออกมาก็คือขาดทุนนะครับขาดทุนอยู่ที่ 411 ล้านบาทนะครับก็คือ เราคาดการไว้ขาดทุนที่ 505 ล้านบาทนะครับ505 แต่ว่าออกมา 411 ล้านบาทนะครับ ตัวถ้าไปดู operation จริงๆนะครับก็คือโรงกลั่นเนี่ยเขาก็ run น้อยกว่าโรงกลั่นอื่นๆนะครับเขา run อยู่ที่ 88% ก็ไตรมาส 1เขา run อยู่ 87 นะครับแล้วก็ถ้าไปดูตัว chemical นะครับเพราะเนื่องจากเขามีธุรกิจโรงกลั่นกับ chemical นะครับ chemical เนี่ยในแง่ของผลประกอบการ ก็ดีขึ้น Q on Q นะครับเพราะว่าตัว chemical เนี่ยไปดู spread ของ Product หลักของเขาก็คือตัว PP กับ ABS เนี่ยดีขึ้นนะครับดีขึ้น Q on Q แต่ว่าพอเจอค่าการกลั่นเนี่ยที่ weak นะครับก็เลยส่งผลให้เวลาเรารวมทั้งฝั่งโรงกลั่นกับฝั่งปิโตรรวมกันเนี่ยนะครับที่เราเรียกว่าเป็น GIM นะครับก็คือ Gross Integrated Margin เนี่ยนะครับอยู่ได้ ก็เลยได้ 8.5 เหรียญในไตรมาส 2 นะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับไตรมาส 1 เนี่ยเขาได้ที่ 6.8 นะครับก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นแต่ว่า ก็ยังถือว่ายังขาดทุนอยู่นะครับเพราะว่า break even ของ GIM ของ IRPC เนี่ยมันจะต้องอยู่ประมาณ 10-11 เหรียญนะครับก็เลยส่งผลให้ไตรมาส 2 เนี่ยเขายังขาดทุนอยู่นะครับ คราวนี้ outlook ของ IRPC เป็นยังไงนะครับในไตรมาส 3 เนี่ยเราคิดว่า run rate เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเขามองว่า demand ค่อยๆค่อยๆฟื้นกลับมานะครับก็เลยสามารถที่จะ run เพิ่มขึ้นได้ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยผู้บริหารก็ไกด์มาว่าจะ run อยู่ที่ประมาณ 91% นะครับจากไตรมาสที่แล้ว 88% นะครับคราวนี้ตัว IRPC เนี่ย มีข้อดีอันหนึ่งก็คือเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่ได้ผลิตน้ำมันอากาศยานแล้วนะครับเขามีการ divert จากน้ำมันอากาศยานทั้งหมดเนี่ยไปเป็นดีเซลแทน นะครับเพราะว่าตอนนี้ เราอย่างที่เราเห็นกันก็คือน้ำมันอากาศยานน้ำมันเจ็ตเนี่ยไม่มีแทบจะไม่มี ไม่ demand หายหมดนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าการบินยังไม่ได้กลับมาอยู่ในภาวะปกตินะครับก็เลยส่งผลให้ spread ของตัวน้ำมันอากาศยานเนี่ยวันนี้ บางวันติดลบด้วยนะครับบางวันก็เป็นศูนย์บางวันก็ติดลบนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยผลกระทบตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีกับ IRPC นะครับแต่เนื่องจากว่า operation ของ IRPC overall เนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็ยังถือว่ายังดู weak อยู่นะครับ ปีนี้ทั้งปีเนี่ยเราทำประมาณการไว้ของ IRPC เนี่ยจะขาดทุน นะครับก็คือขาดทุนปีนี้ทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6,200 ล้านบาท นะครับก็ คำแนะนำเรายังคงแนะนำขายนะครับ ราคาเป้าหมายอยู่ที่2.40 บาท นะครับ ผมคิดว่าตัว IRPC เนี่ยในแง่ของ ความสามารถในการทำกำไรเนี่ยจะช้ากว่าตัวอื่นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะมี exposure นะครับบนหุ้นกลุ่มปิโตรจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเราไปตัวอื่นดีกว่าก็คือตัว PTT Global PTTGC หรือไม่ก็ IVL จะดีกว่านะครับ ครับตัวต่อมานะครับตัวที่3นะครับก็คือตัวปตท.นะครับก็เมื่อคืนนี้ก็มีการประกาศงบออกมาเหมือนกันนะครับอันนี้เนี่ยออกมา ตามคาดนะครับก็คือเราทำไว้เราคาดการณ์ว่าจะกำไรเนี่ย 11.8 พันล้านบาทนะครับก็ออกมา 12.1 นะครับก็คือมากกว่าที่เราคาดอยู่แค่ 2% นะครับถ้าไปดูไส้ในจริงๆเนี่ย เป็นผลกระทบที่ทำให้กำไรของเขาเนี่ย ถ้าดูจาก Q1Q เนื่องจากไตรมาส 1เขาขาดทุน 1,500 ล้านบาทนะครับแต่หลักๆเนี่ยเป็นการขาดทุนจาก Stock Loss จากลูกๆนะครับ แต่ถ้ามาถึงไตรมาส 2เนี่ย ในแง่ของ Operation จริงๆก็ต้องเรียนว่ายัง weak อยู่นะครับมาจากทั้ง3ส่วนเลยส่วนที่มาจากตัวสผ.ส่วนที่มาจากโรงกลั่นกับปิโตรแล้วก็ส่วนที่มาจากธุรกิจโรงแยกแก๊สของเขาเองด้วยนะครับ ตัวธุรกิจแก๊สเนี่ย เนื่องจากว่าธุรกิจแก๊สเนี่ยโดนผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องล็อกดาวน์นะครับก็เลยส่งผลให้ยอดขายแก๊สเนี่ย drop ลง 8% Q on Q นะครับแล้วการขายแก๊สของปตท.เนี่ย แน่นอนว่ารายได้เขาจะรับรู้เนี่ยก็ต้องอิงจากราคา ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตได้ด้วยนะครับเนื่องจากว่า แก๊สส่วนใหญ่เนี่ยไปทำปิโตรต่อเพราะฉะนั้นก็จะอิงจากราคาปิโตรนะครับเพอราคาปิโตรตอนไตรมาส 2ก็ลงด้วยนะครับก็เลยส่งผลให้ธุรกิจแก๊สของเขาเนี่ยก็เลยไม่ดีนะครับ ธุรกิจแก๊สก็เลย drop ลง อย่างโรงแยกแก๊สเนี่ย run อยู่แค่ 81.5% นะครับไตรมาสที่แล้วเนี่ยเขา run อยู่ 92% นะครับก็อันนี้สังเกตได้เลยว่า ราคาไม่ดีนะครับ run ก็ drop ลง operate drop ลงนะครับเนื่องจากเขามีการปิดโรงแยกแก๊ส 5 ด้วยนะครับก็เลยทำให้ run rate drop นะครับแล้วก็ ส่งผลให้ ตัว EBITDA เนี่ยที่มาจากธุรกิจแก๊สนะครับเนื่องจากว่าธุรกิจสผ.เราเห็นงบแล้ว แล้วก็โรงกลั่นกับปิโตรเราก็เห็นงบแล้วนะครับคราวนี้มองมาถึงธุรกิจของเขาเองก็คือตัวแก๊สเนี่ยซึ่ง drop ตั้งแต่ยอดขาย drop 8% Q on Q พอมาถึง EBITDA ปุ๊บเนี่ย drop ลง 24% Q on Q นะครับ ในแง่ของตัว Outlook เนี่ย ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ตัวปตท.เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากการที่น้ำมันเนี่ยค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมานะครับ เราจะเห็นการฟื้นตัวของตัวลูกๆนะครับโดยเฉพาะกลุ่มปิโตรกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยไตรมาส 3เนี่ยจะมีรายการ stock gain เนี่ยกลับมาพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นตัวปตท.เองเนี่ย พอราคาน้ำมันขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นราคาปิโตรก็จะขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาอิงจากราคาปิโตรในแง่ของการทำกำไรของธุรกิจแก๊สของเขานะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นการฟื้นตัวของธุรกิจแก๊สของปตท.ด้วยนะครับแต่อันนึงที่ผมคิดว่าอาจจะยังเป็นตัวดึงปตท.ก็คือการขายแก๊สนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ย แก๊สส่วนหนึ่งไปทำไฟฟ้าส่วนหนึ่งไปทำปิโตรนะครับส่วนที่ไปทำไฟฟ้าตอนนี้เนี่ยก็เนื่องจากเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงนะครับแล้วก็ไตรมาส 2 เราเห็นแล้วว่ามัน drop ลง 8% นะครับเพราะฉะนั้นไตรมาส 3 เนี่ยก็ เนื่องจากจะเป็นไตรมาสที่เป็นหน้าฝนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ไฟเนี่ยจะสู้ไตรมาส 2 ไม่ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น การบริโภคแก๊สเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากในไตรมาส 3 นะครับแต่ผมเชื่อว่าพอคุยกันที่บนผลประกอบการรวมทั้งหมดเนี่ยรวมธุรกิจน้ำมันเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ลงแยก โทษทีครับลงกลั่นแล้วก็ปิโตรด้วยเข้ามาทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าไตรมาส 3 เนี่ยน่าจะเป็นไตรมาสที่ดีขึ้นจากไตรมาส 2 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องตัว listing ของตัว OR นะครับก็คือตัวนี้เนี่ยตอนนี้ปตท.อยู่ในขั้นตอนของการยื่น filing กับทางกลต.อยู่นะครับซึ่งคาดว่าจะได้รับการอนุมัติเนี่ยภายในกลางเดือนกันยานะครับซึ่งพอได้รับการอนุมัติเสร็จเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการ ขายหุ้น IPO นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ทางบริษัทก็ยังดูในแง่ของเงื่อนไขเงื่อนเวลาอยู่นะครับแล้วก็สภาพตลาดนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันอีกทีนึงว่าการ list ของตัว OR เนี่ยตกลงจะ list ทันไตรมาส 4 หรือเปล่า นะครับ ครับ ตัวต่อไปนะครับพอดีเดี๋ยวเราจะออกบทวิเคราะห์เช้านี้เหมือนกันนะครับก็คือตัวบ้านปูพาวเวอร์นะครับบ้านปูพาวเวอร์เนี่ยคำแนะนำเราคือถือนะครับแล้วก็ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 16.60 บาท นะครับพอดีบ้านปูพาวเวอร์ออกงบมาเนี่ยเมื่อเช้านี้นะครับ เมื่อคืนครับเมื่อคืนนะครับก็คือออกมาทั้งหมดเนี่ยกำไรนะครับอยู่ที่680 ล้านบาทนะครับหรือคิดเป็นต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ 22 สตางค์อันนี้ก็คือเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้านี้ก็คือ drop ลง 40% year on year นะครับตัวดึงของบ้านปูพาวเวอร์นะครับตัวดึงของเขาในไตรมาสนี้ก็คือการ shutdown การปิดซ่อมบำรุงของ โรงไฟฟ้าหงสาที่ลาวนะครับโรงไฟฟ้าหงสาที่ลาวเนี่ยจะมีทั้งหมด3 unit นะครับแต่ว่า unit 3เนี่ยมีการ shutdown ไป2เดือน นะครับแล้วก็การ shutdown ของ unit 3เนี่ยจะต่อเนื่องไปจนถึง เดือนสิงหาคมนะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า ในไตรมาส 3 นี้เนี่ยซึ่งจะเป็นไตรมาสที่เป็นฤดูฝนนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ไฟก็มักจะน้อยกว่าฤดูร้อนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันมี seasonal ด้วย weakness เข้ามาแล้วก็มี shutdown อย่างต่อเนื่องไปอีก2เดือนเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในแง่ของ กำไร นะครับในไตรมาส 3 ของบ้านปูพาวเวอร์เนี่ยนะครับก็อาจจะยัง ไม่ดีมากนะครับ ครับตัวสุดท้ายนะครับวันนี้ที่อยากจะอัปเดตทุกท่านนะครับก็คือพอเราจบที่บ้านปูพาวเวอร์เราก็ไปดูต่อที่แม่เลยนะครับก็คือตัวบ้านปูก็คือประกาศงบออกมาเมื่อเช้านี้นะครับก็คือขาดทุน 2,500 ล้านบาทนะครับซึ่งเปรียบเทียบกับ ปีที่แล้วเนี่ยไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วเขามีกำไรอยู่138ล้านบาทนะครับหลักๆเลยก็คือ มาจากเกือบจะทุกส่วนของธุรกิจเลยนะครับก็คือธุรกิจถ่านหินยอดขาย drop นะครับแล้วก็ราคา drop ด้วยนะครับแล้วก็ธุรกิจ จากตัวบ้านปูพาวเวอร์ด้วยนะครับก็ drop ลงแล้วก็จากธุรกิจ shale gas ที่อเมริกาก็ drop นะครับก็เลยส่งผลให้ไตรมาสนี้เนี่ยเขาขาดทุนอยู่ 2,500 ล้านบาทนะครับ ก็เรายังมีมุมมองที่เป็นกลางนะครับก็กับตัวบ้านปูเนื่องจากว่า วันนี้เนี่ยราคาถ่านก็ยังดูอ่อนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นราคาถ่านวันนี้อยู่ที่ประมาณ ตัว NEX นะครับ Newcastle Export เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 48-49 เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่ายังอยู่ในระดับต่ำ ถ้าเกิดตัวบ้านปูเนี่ยจะกลับมามีกำไรได้เนี่ยราคาถ่านต้องกลับไปยืนใกล้ๆ60 เหรียญนะครับเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้เรายังมีมุมมองที่เป็นกลางอยู่นะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็วันนี้เราก็มีทั้งหมดมา5ตัวนะครับที่มาอัปเดตเดี๋ยวยังไงตัว report เนี่ยจะส่งออกช่วงสายๆนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงช่วงต่อไปเดี๋ยวเรา ฟังเรื่องเทคนิคจากทางคุณกัจจังต่อกันเลยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ